หลังจากที่คุณเซฟได้ลองใช้พลังงานมันนี่เรกิไปแล้วนะคะเราได้ไปเห็นปมในอดีต เห็นนู่นเห็นนี่นะ เหมือนตาที่3มันเปิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันเป็นครั้งแรกของคุณเซฟเลย ทีเนี้ยคุณเซฟตกใจไหม ตื่นเต้นไหม แล้วสุดท้ายเนี่ยคุณเซฟจัดการกับมันยังไงบ้างคะ
ค่ะก็จริงๆมีทั้งตื่นเต้นแล้วก็ตกใจนะคะเพราะว่าส่วนตัว ก่อนหน้าเนี้ยก็คือเป็นคนที่กลัวผีอยู่แล้วนะคะแล้วพอมาเห็นอย่างเงี้ยตอนที่ทำเนาะก็จะรู้สึกว่าแบบ มันก็กลัวนั่นแหละค่ะแต่ว่าครูอ้อมอะจะคอยช่วยไกด์ตลอดว่าแบบเฮ้ยให้เราลองคุยกับไกด์ในตัวเราเองดูว่าแบบเป็นยังไงแล้วเราให้เราตั้งสติดูอะค่ะว่าแบบ เดี๋ยวมันจะผ่านไปแล้วเดี๋ยวเราจะรับมือกับตรงนั้นได้เองอะค่ะ คือถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นอย่างเงี้ยกลับไปบ้านแล้วเจอนู่นเจอนี่อย่างเงี้ยก็คือสามารถ LINE หาครูได้ตลอดเลยค่ะ
โทรมาได้เลยนะคะ
ใช่ๆ
โทรมาได้เลยไม่ต้องเกรงใจ <laughs> ค่ะ ก็จะเป็นสิ่งที่นักเรียนบางคนนะคะ ที่เขามีกิฟต์หรือมีความสามารถเนี่ย เขาก็จะสามารถเข้าถึงพลังงานตรงนี้เพื่อเคลียร์ได้ลึกขึ้นเนาะ แต่ว่าเราก็จะมีวิธีในการจัดการแล้วก็ดูแลนักเรียนทุกคนค่ะ ก็คือสามารถวางใจได้เลย แม้ว่าคุณเซฟจะเป็นนักเรียนใหม่นะคะ เพิ่งมาก็สามารถที่จะฝึกตรงนี้ได้เหมือนกัน